ด้านในนะคะ ตอนนี้ขอพบกับพิธีกรของเรานะคะ พี่หนูค่ะ
ขอบคุณพี่ดาวครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนของคู่บ่าวสาวด้วยครับ คู่บ่าวสาวเดินขึ้นมาเลยนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราวันนี้นะครับ เจ้าสาวนะครับ คุณสายฝนแสงเมืองหรือน้องขวัญนะครับ และเจ้าบ่าวนะครับ คุณอี้แสงยอดจันทร์น้องแสงของเรานะครับ ให้เดินขึ้นมาช้าๆนะครับ คุณพ่อคุณอาตามขึ้นมาได้เลยครับ โอเคครับ น้องขวัญมาหาพี่ได้เลยนะ มาหาพี่ดาวได้เลยจ้ะ พี่นางค่อยขึ้นไปจ้ะ โอกาสนี้นะครับ ผมขอเรียนเชิญ คุณพ่อทูล คุณแม่อรุณรัตน์นะครับศรีวรภาคุณครับที่นั่งบนเก้าอี้เลยครับ และเรียนเชิญ คุณพ่อวุฒิพงศ์คุณแม่บัวบานแสนคำวงศ์ครับ เจ้าสาวด้านนี้ครับ
คนไหน เออหายไปไหนหมดเนี่ย แสดงว่าผมยังไม่มา
สินสอดมาได้เลยนะครับ ต้นไม้ต้นกล้วยขออนุญาตวางไว้ด้านนี้เลยนะครับ ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ นั่งที่เก้าอี้นั่งที่โต๊ะได้เลยนะครับตามอัธยาศัยนะครับ ต้องการน้ำเครื่องดื่มน้ำแข็งนะครับ เรียกเด็กบริการของทางร้านได้เลยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่มีความชื่นมื่นนะครับ ที่เราได้มาอยู่ร่วมกันในที่นี้ร่วมงานพิธีมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ขออนุญาตจัด บนเวทีสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้นั่งแบบสบายๆนะครับ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านหน้านะครับ เข้ามานั่งด้านในได้เลยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเริ่มพิธีแล้วนะครับ บ่าวสาวมองกล้องคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายมองกล้องได้เลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่สองฝ่ายมองกล้องครับยิ้มนะครับคุณแม่พ่อแม่ยิ้มได้เลยครับ ขออย่าไปเบียดกับเมืองนะครับเนาะ น่าจะถนัดกว่านะครับคุณพ่อคุณแม่ยิ้มให้กับกล้องได้เลยนะครับมาเก็บภาพสวยๆไว้นะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวยิ้มไปได้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ฤกษ์อันเป็นมงคลแล้วนะครับ
มางานแต่งนะคะเพื่อนๆ ในนี้มางานแต่งนะจ้า มางานแต่งจ้า
เดี๋ยวขอเราเก็บภาพสักครู่นะครับ ครับ ขอ